คำอ้ำไอ้จริงๆอ่ะเถอะ10คำเถอะ
นี่คือกินดีคนเก่งกินเยอะ
10คำ อ้ำอ้ำอ้ำไว้11คำ11เป็นคำเลยเลยนะคะ เดี๋ยว
ตาถ่ายวิดีโอนั้น ถ่ายวิดีโอ
ตาหลังก็เอา
อ่า
หลัง สิบตา7คำ
ครับ
เอาคิดตาให้ได้นะท่าน
เดี๋ยวตาเช็ดให้
11คำ
ครับ ครับ ครับผม
12คำ อ้ำ12คำ วิ่งครับผม2คำแล้วครับผม พี่ตาจะได้หลานหน่อยค่ะ
ครับเดี๋ยวตาเช็ดให้
2คำแล้วค่ะ
ครับตาถ่ายวิดีโอนะยิ้มหน่อยครับ นั่งตรงๆหลานคุณหลาน
2คำแล้วค่ะ
เออเก่งจังเลยครับ กินเยอะๆนะจะได้เป็นหนุ่มนะ
สาม
คร
โอั
บ
้
เอาวางนั่นนะครับ
3คำคำ เอา <laughs> 3คำนะครับ ตา สามอ้าว